กลับมาสู่ช่วงเรื่องนี้มีในหนังครับ
และช่วงนี้พี่หลังเลนมีข้อมูลแล้วก็ภาพยนตร์อะไรดีๆมาฝาก
เอ่อเป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับการท่องอวกาศครับน้องดรีมใช่เพราะวันนี้เนี่ยเราพูดถึงเรื่องราวของพายุสุริยะเอยเรื่องราวข่องเอ่อดวงดาวกาแล็กซี่อะไรต่างๆนะเราก็มีหนังเกี่ยวกับอวกาศอวกาศมาฝากคุณผู้ชมกันครับนั่นก็คือภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า
ท่องอวกาศโอ้โห อ่าใช เรื่องของอวกาศแหละอืม ค่ะ
Passenger นั่นเอง
Passenger โอ
อื้ม
ยังไงคะพี่หลังเลน
ก็ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องราวของการเดินทางไปยังอีกโลกอีกโลกหนึ่งครับที่ห่างไกลจากโลกใบนี้มากๆเลยคือผู้คนเนี่ยเริ่มที่จะอพยพไปดาวดวงอื่น
ค่ะ อ่าฮะ อ่า
และในการเดินทางอพยพ เนี่ยมันใช้เวลา
We boarded the Avalon with a destination.
นานมากครับทำให้เขาเนี่ย ต้องอาศัยอยู่บนยานด้วยการ
a hundred twenty years hibernation.
หลับไหล
And to wake up in a new century
โอ้โ
หลั บไหลไป
on a new
ห
จนกว่าที่จะไปถึงอีกฟากหนึ่งนะครับแล้วค่อย
ค่ะ
But a year ago,
ตื่นขึ้นมาใช้ชีวิตต่อ
ค่ะ อ่าฮะ
everything changed.
แต่ในการเดินทางครั้งนี้ครับมันต่างจากทุกๆครั้งเพราะว่า
อืม
มีผู้ชายผู้ชายคนหนึ่งครับดันตื่นขึ้นมากลางระหว่างกลางทางที่เขาเดินทางอยู่แล้วเขาตื่นขึ้นมาคนเดียวด้วย
อือหือ โอ้โห
นั่นก็คือเอ่อจิมเพรสตันนั่นเองหรือว่าเอ่อค
อ่า
ริสแพสนะครับ
We're supposed to land
ค่ะ
เป็นเป็นดารานำที่นำ
soon.
อ่าค่ะ
แสดง นะในบทของจิมเพรสตันคนนี้
อืม
แล้วระหว่างที่ เขาตื่นมาเขาก็ไม่รู้จะทำยังไง
I'm the only one awake.
อ่าฮะ
เขาก็เหงา
Understand. What can I show you?
แต่ ตอนที่เขาเขาเอ่อตื่นขึ้นมา
Show me Homestead two.
คนเดียวครับเขา
Homestead two is the fourth planet in the Bhakti system.
ก็ไปพบผู้ หญิงคนหนึ่งที่เขาตกหลุมรัก
ค่ะ
แล้วเขาก็หาทำทุกวิถีทาง อ่ะที่
You know what's going on,
ให้เธอ เนี่ยตื่นมาเป็นเพื่อน
but nobody else is awake.
โอ้โ
เขา
I think
ระหว่างการ
ห
something went wrong with the hibernation pods.
เดินทางอันเงียบเหงาอันนี้
เออ ค่ะ
We woke up too soon.
ใช่ครับแล้วเอ่อในระหว่างการเดิน
Ninety years too soon.
ทางพอฝ่ายผู้หญิง ตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยครับก็
This can't be happening. We have to go back to sleep.
จะมีอยู่สามคน นั่นคือตัวผู้หญิงแล้วก็
We can't.
อา
ตัวเอ่อหุ่นยนต์ที่เป็นบาร์เทนเดอร์
ค่ะ อะฮะ
แล้วก็ตัวของพระเอกของเรา
อ
ร่วมเดินืทางกันอยู่ในนั้นครับจนสุดท้ายแล้วเธอมารู้ความจริงว่าการตื่น
ม
มาครั้งเนี้ยของเธอไม่ใช่ตื่นโดยความ
Something's wrong.
ผิดพลาดของของเอ่อระบบคอมพิวเตอร์บนยาน
Something big.
อะฮะ
หรืออะไรต่างๆแต่
What do we do now?
ค่ะ
ก็จะเกิดเรื่องราวขึ้นมา
โอ้ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นตามๆกันมาเนาะ
Do you trust me?
อ่าใช่ครับ
อืมสนุกมากเลยนะภาพยนตร์เรื่องนี้ถือว่าเป็นภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องที่ดิมชอบดูมากๆเลยอืม
ใช่ แต่ที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้ครับ
ค่ะ
ก็คือมีฉากฉากหนึ่งในภาพยนตร์เรื่องนี้ที่เกี่ยวข้องกับเอ่อเอ่อออโรรา
อา ออโรรา
แสงเหนือแสงใต้นะแล้วก็พายุสุริยะครับซึ่งในการเดินทางครั้งนี้นะครับเขาก็จะเอ่อมีฉากบางฉากที่จะให้เอ่อพระเอกกับนางเอกเนี่ยนั่งชมแบบแสงออโรราอะไรต่างๆซึ่งแสงออโรราเนี้ยก็เกิดมาจากพายุสุริยะเนี่ยแหละครับน้องดีม
เออ ค่ะ อะฮะ อืม ค่ะ
อืมแล้วทำไม เอ่อพายุสุริยะถึงไม่มีผลกับคน
อ่าเออนั่นสิพี่หลังเลน
เอ่อที่อยู่บนโลกนะครับเคยสงสัยไหม
ก็สงสัยนะจริงๆก็แบบว่าเฮ้ย
เออ
เวลาที่อะไรมันมากระทบที่โลกเราเนี่ยมนุษย์อย่างเราหรือสิ่งมีชีวิตอย่างเราเนี่ยจะมีการได้รับการปกป้องจากอะไร
อ่าฮะ พายุสุริยะนะครับที่ไม่สามารถมาทำร้ายอะไรเราได้เนี่ยก็เพราะว่าขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้เนี่ยจะมีคลื่นแม่เหล็กคอยปกป้องพวกเราอยู่ครับ
อืม ค่ะ อ่า
แต่การนั้นเองก็ตามครับน้องดีมในอดีตครับพายุสุริยะเนี่ยเคยสำแดงฤทธิ์เดชให้เราเห็นมาแล้วนะครับเช่นในปี
อือหือ
หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า นะครับพายุสุริยะเนี่ยได้ทำให้สายโทรเลขลัดวงจรจนเกิดเป็นเพลิงไหม้หลายแห่งเลยทีเดียวในเอ่อทวีปยุโรปแล้วก็ทวีปอเมริกานะครับ
ค่ะ อ่าฮะ อืม ค่ะ
และอย่างในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า นะครับพายุสุริยะเนี่ยก็ทำให้หม้อแปลงของไฟฟ้าเนี่ยระเบิด
อือหือ
จนไฟดับทั่วทั้งคิวเบกแคนาดา
อ่าฮะ
ครับผม
โอ้โห
นอกจากนี้ครับดาวเทียมแล้วก็ยานอวกาศหรือว่าเอ่อสิ่งต่างๆที่ลอยอยู่ในอวกาศก็อาจจะเสียหายจากพายุสุริยะนี้ได้ครับผม
ค่ะ อือหือรุนแรงมากเลยเนาะเอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้น
ใช่ก็มีมีเหตุการณ์หลายเหตุการณ์นะครับที่เกิดขึ้นกับดาวเทียม
ค่ะ
ที่โดนพายุสุริยะแล้วก็เสียหายไปเลยก็มีครับผม
อ่าฮะ โอ้โห
ใช่
ซึ่งในอดีตอย่างที่พี่หลังเรียนได้พูดไปในเรื่องของเอฟเฟกต์ต่างๆ มันก็จะมีดาวเทียมเนาะที่มีปัญหาจากเอฟเฟกต์ของการเกิดพายุสุริยะนะคะ
อาใช่ ครับ
จริงๆ อย่างในเรื่องของแสงเหนือแสงใต้อย่างที่คนเราพูดถึงกันในปัจจุบันนี้นะพี่หลังเลนปรากฏการณ์ของแสงเหนือแสงใต้หรือออโรรานะที่พี่หลังเลนได้พูดค้างไว้เนี่ยก็คือจริงๆออโรรานะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นบริเวณประเทศของแถบขั้วโลกทั้งเหนือและใต้นะซึ่งก็จะมีลักษณะของแสงที่เป็นสีสันสวยงามนะคะแล้วก็เป็นรูปร่างที่มีการแปรเปลี่ยนแตกต่างกันไปอย่างรวดเร็วเนาะถือว่าช่วงนี้นะคนนิยมที่อยากจะเดินทางไปดูแสงเหนือกันมากเลยทีเดียวนะคะซึ่งรูปร่างนะคะที่เราเห็นกันโดยทั่วไปค่ะพี่หลังเลนนะคะก็จะมีแสงที่มีลักษณะเหมือนกับผ้าม่านที่พลิ้วไหวไปมานะคะเหมือนกับผ้าไหมเรืองแสงบนท้องฟ้าคิดดูว่ามันสวยขนาดไหนเนาะพี่หลังเลนเนาะเออ
อืม อะฮะ อา อืม อะฮะ อืม ครับ ครับ อืม โอ้โฮสวยมาก สวยมากใช่
ซึ่งปรากฏการณ์ออโรรานะคะถือว่าเป็นอีกตัวอย่างของปรากฏการณ์ทางฟิสิกส์นะคะที่ถือว่าน่าทึ่งที่สุดในโลกเลยก็ได้นะคะที่เกิดขึ้นในอวกาศที่ใกล้กับพื้นโลกมากๆเลยซึ่งอาจจะเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจากสิ่งต่างๆที่จางๆนะคะเป็น
อะฮะ อืม อืม
วงที่นิ่งๆและมีการระเบิดออกมาเป็นสีสันต่างๆนะคะก็มีการพุ่งกระจายภายในเวลาไม่กี่วินาทีเท่านั้นนะคะ
อะฮะ โอ้โฮ
เออซึ่งบางครั้งนะคะก็จะปรากฏเหมือนแบบมันจะแตะกับผิวพื้นด้วยนะคะหรือในเวลาอื่นๆที่มันอาจจะพุ่งสูงขึ้นไปบนท้องฟ้านะคะแต่ความเป็นจริงแล้วค่ะพี่หลังเลนแสงออโรรานั้นนะคะก็เกิดขึ้นจากความสูงจากพื้นโลกประมาณ
อืม ครับ
หนึ่งร้อยถึงสามร้อย กิโลเมตรค่ะ
โอ้โฮสูงมากเลยนะอืม
ใช่ ซึ่งบริเวณที่เป็นบริเวณบรรยากาศชั้นบนที่อยู่ใกล้กับอวกาศนั่นเองนะคะ
อะฮะ
อยากไปดูของจริงเนาะพี่หลังเลนพาไปหน่อยสิ
โอ้โฮพี่เคยไปดูแล้ว
ดูแล้วเหรอดูที่ไหน
ใช่พี่ดูใกล้ๆเลยนะเอานิ้วจิ้มได้เลย
ที่ไหน
Google
ค่ะ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะพี่หลังเลเราจะไปตามดูกันดีกว่านะว่าแสงเหนือนะจะมีความสวยอย่างที่เขาว่ากันไว้ยังไงบ้างเราไปตามดูกันเนาะติดตามกันในช่วงหน้าค่ะ
อ๋อ ครับ โอ้โห ใช่